สวัสดีค่ะ จับฉ่ายไปเรื่อย Channel นะคะ เมื่อเช้าถ้าใครได้ดูคลิปในสวน เนี่ยค่ะ เมื่อเช้าอยู่ในสวน นี่เมื่อกี้หมาเห่าค่ะ ก็เลยลงมา พี่เขียวจะไปไหนแล้วพี่เขียว รดน้ำต้นไม้ในสวนเมื่อเช้านี้ค่ะ เมื่อกี้หมาเห่าเลยลงมาไล่หมา จะไปไหนเนาะ จะไปไหนเจ้าคะ <laughs> พี่เขียว พี่เขียวจะไปไหนเนาะ อยู่ในสวนเนาะ ก็คิดว่านี่ไง พี่ดูสิที่หัวมีหงอนไหม ฉันก็เห็นมีเนี่ย พี่ดูดีๆดิ เออเหมือนกันเนี่ยมีเดือยไปตองมาแอบไปตองมาดูสิ เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามานะคะ เอองูเขียวตัวเนี้ยเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ จับชายไปรดน้ำต้นไม้ในสวนนะคะ ก็ได้ได้ทำคลิปช็อตสั้นๆ แต่ได้ถ่ายวิดีโอไว้อยู่เหมือนกันว่าจะตัดคลิปแล้วจะลงให้ดูนะคะ ทีนี้มาค่ะ เข้ามาในบ้านค่ะ พอดีได้ยินหมาเห่าก็เลยลงมา ไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆค่ะทุกท่าน เชื่องจังเลยนะคะ ไม่ไปไหนเลย แต่ดูเหมือนที่หัวจะมีหงอนด้วย ไม่รู้เขาจะไปไหนอะค่ะ
อยู่บนศาลเลย
ไปอยู่ที่ศาลพระภูมินะคะ ไปอยู่ที่ศาลนะคะน่ะศาลนั่นแหละค่ะ ไปอยู่กับเจ้าเจ้าที่กับพระภูมินะคะ ใกล้น้ำด้วย มีน้ำด้วยนะคะ ก็รดน้ำต้นไม้อยู่เมื่อเช้าเนี้ยค่ะ ในสวนนะคะ ดีว่าใส่บูทเนาะ เขาน่าจะมาตั้งนานแล้วแหละ ไม่ทันได้สังเกตกันรถเพลินไป เอ้า ดูหางตาม เอ้า อะไรเขียวๆ ตกกระจายสัญชาตญาณเนาะ งูกับมนุษย์ เราก็กลัวอยู่แล้วนะคะ สัตว์มีพิษเนาะ ก็ถ่ายวิดีโอเขาไว้ แล้วก็เป็นคนชอบแผ่เมตตาค่ะ ก็เลยสวดมนต์ให้เขาฟังไปแล้วเรียบร้อยในสวนนะคะทุกท่าน อันนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวเขาก็หากินตามธรรมชาติของเขา แต่อัดวิดีโอไว้จริงๆค่ะเยอะ ในใจก็คิดอยู่ว่าเขาหรือว่าเขาจะป่วยเนาะ เขาถึงเชื่องและช้ามาก เนี่ยเขาตามเข้ามาในบ้านค่ะทุกท่าน เมื่อกี้หมา น้องหมาเห่าก็เลยเนี่ยช่วย ช่วย ช่วยไล่ ช่วยไล่น้องหมาไป ไม่รู้เขาจะไปไหนค่ะทุกท่าน แต่ก็บอกเขาแหละว่าถ้าหากว่า เป็นงูที่ เอ่อ พิเศษอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนความเชื่อนะคะ ก็จะให้ ค่ะ ก็จะให้ไปอยู่ที่ศาลนะคะ มีที่หัวเขาก็เหมือนมีเดือยด้วยนะคะทุกท่าน เนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกท่าน ตามเข้ามาถึงบ้านเลย <laughs> จ้า มีหงอนนะเนาะ เหมือนมีหงอนที่หัวด้วยค่ะ แต่ไม่กล้าเข้าไปใกล้หรอกค่ะทุกท่าน ยังไงเขาก็เป็นสัตว์มีพิษเนาะ ทำไม่มีพิษเหรอ อ๋อเหรอคะ แต่ไม่กล้าจับแล้วค่ะ ไปอยู่ที่ศาลนะ พี่เขียวนะ พี่เขียว ค่ะ หยุดฟังด้วย เวลาคุยก็หยุดฟัง ร้อนเนาะ มาได้ถึงนี้เลย <chuckles> ร้อนไหมล่ะคะ โอ้โห <chuckles> นี่ค่ะ อ่า นี่นะคะ สวน นี่นี่นี่ค่ะ ทุกท่าน นี่ ตัวในสวนเลยนะคะ เนี่ย เมื่อเช้านี้นะคะ เนี่ย จับชายรดน้ำต้นไม้อยู่นู่นน่ะค่ะ เนี่ย แถวๆนั้นเราเจอเขาอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ เนี่ย แล้วเนี่ย ก็ฉีดน้ำไล่เข้ามาอยู่ตรงเนี้ย ตรงที่กว้างๆว่างๆตรงนี้เนาะ ค่ะ ก็เห็นเขานิ่งแล้วก็กลับมา แต่ถ่ายวิดีโอไว้เยอะค่ะ ว่าจะตัดต่อ ว่าจะตัดต่อ เอ่อ แล้วจะให้ชมเหมือนกันค่ะ ถ่ายเขาไว้เยอะ ค่ะ ไม่คิดว่าเขาจะมาค่ะ ตอนนี้จะ แต่ก็เชิญเขาให้อยู่ที่ศาลนะคะ ไปอยู่ที่ศาลนะคะ เชิญเขาอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ทุกท่าน เขาไปของเขาเองนะคะ เมื่อเช้าสวดมนต์ให้เขาฟังเยอะเลย <chuckles> แผ่เมตตาด้วย เพราะว่าจะมีบทสวดมนต์ที่สวดก่อนนอนทุกคืนนะคะ สวดแบบไม่ต้องดูแล้วค่ะ ก็สวดตั้งแต่กราบพระรัตนตรัย แล้วก็นมัสการพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ไตรสรณคม แล้วก็บทอิติปิโส จากนั้นก็แผ่เมตตาให้ตนเอง แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ แล้วก็อุทิศบุญนะคะ แล้วก็จากนั้นก็จบท้ายด้วย เอ่อ ขอ อะไรเขาเรียกขอขมาเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็กราบพระรัตนตรัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ต้องแบบไม่ไม่ไม่ต้องจด คือไม่ต้องดูอะไรค่ะ จำจำได้หมดเลย ไปที่ไหนก็จะสวดได้หมดเลยค่ะ นั่งหลับตาพนมมือแล้วก็สวด แต่อันนี้พี่ก็บอกว่า ถ้าไม่มีที่ไปให้ไปอยู่ที่ศาล ตอนนี้เขาก็กำลังเลื้อยมาที่ศาลนะคะ ศาลพระภูมิค่ะ หรือจะไปไหนเนาะ เหมือนเขารู้เรื่องนะคะ ท่านพระภูมิท่านเจ้าที่อนุญาตเนาะ อนุญาตด้วย ตอนนี้ก็มีน้ำนะคะ หรือจะมาหาน้ำ ไม่มีน้ำเนาะ งูมดกัดเด้อท่านเด้อ พี่เขียวท่านพี่มดจะกัดเอานะ ค่อยๆไปค่ะ ก็มีน้ำอยู่แหละตรงเนี้ยแหละ ไปอีกนิดนึง อ่ะ ไปอีกนิดนึงเลยค่ะ เอาให้ผู้ชมดูด้วยนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ คือแปลกใจตั้งแต่เห็นเขาแล้วแหละ เขามาอยู่อยู่ข้างข้างหลังเนี่ยใกล้ๆนี่ค่ะ น่าจะน่าจะมาอยู่มาตั้งนานแล้วแหละ อันนั้นน่ะ เออค่ะ โอ้ ขึ้นศาลเลยค่ะ นี่ค่ะ เอานะคะ คืออันนี้ คือ คืออันนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ นี่เราไม่รู้สื่อสารไม่ได้หรอกค่ะ แต่ว่าสื่อสารได้ไหม ตอนนี้ให้เขามาอยู่ที่ศาลนะคะ ทุกท่านดูเองค่ะ ขนลุกแล้วค่ะ เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ ขนลุกแล้วค่ะตอนนี้ เชิญค่ะ มาดีก็เชิญเลยค่ะ มีน้ำเนาะ เชิญพี่เขียวค่ะ สวยจังเลย เข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้ แล้วก็ไม้เซลฟี่เนาะพี่เนาะ อยู่นู่นอะไม้อะ พี่เอามาสิ ไม้อันที่มันอร่อยอะ เชิญค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ ขึ้นได้ไหมคะบันไดนะคะ ไปแล้ว บอกเขาตั้งแต่ในสวนนะคะทุกท่าน ก็บอก ก็บอก บอกว่า ถ้างั้นก็มาอยู่ในศาลนะ อยู่ที่ศาลก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ มันจะขึ้นได้ แล้วใครจะกล้าจับเนาะ นั่นน่ะ <laughs> ไปแล้วละ แล้วใครจะไปกล้าจับเขาเนาะ ให้เขาขึ้น นี่ค่ะ ไปเร็วแล้ว ใครจะไปกล้าจับให้เขาขึ้นล่ะ เขาจะไปหาน้ำ มันจะไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ย รีบเลยมาอย่างเร็วเมื่อกี้นี้อันนะ <laughs> โอ้ยเนาะ คืออยู่ในสวนน่ะ คือไม่คิดว่าจะตามมา เขาก็น่า คือเขาน่าจะหนีคนถูกไหมคะ คือมนุษย์อ่ะจะมีความร้อนซึ่งสัตว์ จริงๆแล้วสัตว์อ่ะเขาจะหนีเรานะคะทุกท่าน สัตว์มีพิษเนี่ยที่เขากัดเราหรือทำร้ายเราเนี่ย เพราะว่า
ขึ้นไม่ได้
ใช่ ที่เขาทำร้ายเราเนี่ย ไม่ใช่เพราะ ไม่ได้ ทำไงดีอะ ขึ้นไม่ได้ อ่ะค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกท่าน เอาลงมาค่ะ อ่า เอ้า ดับ เมื่อกี้ไปโดนปุ่มดับ เขียวค่ะ อนุญาตนะคะ ให้ผู้ชมได้ดูด้วย โอ้ยเนาะ พี่เขียวไปแล้วเหรอ พี่เขียว โอ้ พี่เขียวไปทางนู้นละ เขียวไปทางนู้น เวียนหัวนะคะทุกท่าน เวียนหัวนะคะท่านผู้ชม วนรอบศาลแล้วค่ะ จะขึ้นศาลไปไหนคะ ไปหาน้ำเหรอคะพี่เขียว อ่าไปให้ผู้ชมชมด้วยเนาะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตดูใกล้ๆ อย่าโกรธนะคะ อย่าโกรธเด้อ <laughs> อยากเห็นใกล้ๆนะคะ ก็มาหาแล้วเนาะ อยากเห็นค่ะ เห็นไหมเนี่ย ท่านเห็นไหมคะ พี่เห็นไหม พี่ต้องไปดูในในโทรศัพท์พี่อ่ะ ค่ะพี่เขียว อะไรอ่ะ แข็งไม่ได้ อ๋อตะแคงไม่ได้ ค่ะพี่เขียวค่ะ <laughs> แล้วว่าไม่ไม่ขึ้นศาลไม่ได้เหรอคะ ให้อยู่ที่ศาลได้ไหม ได้ไหมคะ หรือจะไปสระน้ำคะ ไปสระน้ำก็ได้นะคะ ไปแล้ว ไปกับต้นกล้วยแล้ว ไปหาสระน้ำก็ได้อะ ไปค่ะ โชคดีนะคะ ดูแลตัวเองเด้อ อ่าอ่าอ่าดูแลตัวเองนะคะพี่เขียว อ๋อมาหาน้ำพี่ ดูแลตัวเองนะคะพี่เขียว ดูแลตัวเองเด้อ ดูแลตัวเองให้ดีนะ ไป ดูแลตัวเองนะคะ โชคดีเด้อ จ้า ลงไปอยู่กับน้ำ ดูแลตัวเองเด้อพี่เขียวเด้อ ดูแลตัวเองนะคะ ไปค่ะ โชคดีค่ะ โชคดีค่ะ กลางคืนค่อยฟังสวดมนต์เด้อ ฟังทานสวดมนต์ตอนกลางคืนนะ ก่อนนอนนะ โชคดีค่ะโชคดีค่ะดูแลตัวเองเด้ออย่าออกมากลางคืนนี่แหละแล้วหมามันกัดอ้าว โชคดีโชคดีค่ะ หมามันกัดเอาเด้อดูแลตัวเองเด้อ ไปแล้วค่ะลงน้ำไปแล้วค่ะ มาจากสวนนะคะไกลมากเลย <laughs> จริงๆเขาน่าจะหนีเราไปเนาะอันนี้ใช้ไม้นะคะเมื่อกี้ใช้ไม้เซลฟี่ค่ะยาว <laughs> ก็กลัวเหมือนกันแหละค่ะอันตรายเหมือนกันแหละค่ะทุกท่าน เออเออโน่นนะคะสวนนะคะแต่มาจากสวนนั่นน่ะที่เห็นเห็นโน่นนะคะตรงนั้นน่ะมาไกลเลย เมื่อเช้ารดน้ำต้นไม้ก็ทำทำช็อตอยู่ค่ะแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปนะคะทุกท่านก็แต่ว่าจะเดี๋ยวกลางคืนว่าจะตัดต่อให้ดูเพราะยาวเนาะวิดีโออัดยาวค่ะนั่นน่ะสวนเนี่ยค่ะ มาแต่ในใจก็คิดอยู่เหมือนกันแหละค่ะว่าเอ๊ะ เขาจะตามมาไหมเนาะคิดอยู่เหมือนกันนะคะ คือบอกตรงๆพอเจออะอยู่เราเดินรดน้ำต้นไม้อยู่แต่ใส่รองเท้าบูทนะคะ ก็ ตกใจแต่เขาถ้าถ้าถ้าจริงถ้าเป็นงูร้ายก็คงจะจะกัดเราไปแล้วเนาะ แต่แฟนบอกว่าเขาไม่กัดหรอกงูเนี่ยเพราะหางเขาเขาเขียวๆแล้วก็ รดน้ำอ่ะฉีดน้ำให้เขานะเขาก็เล่นน้ำนะคะเล่นน้ำตรงเนี้ยตรงสวนตรงนี้ที่เห็นเนี่ยค่ะ แล้วก็เลยเขาก็วิ่งมาฝั่งนี้เนาะเขาก็เลื้อยเลื้อยมาฝั่งนี้ก็ตามเขามาดูเขาก็ถ่ายถ่ายวิดีโอ ทำคลิปด้วยคลิปสั้นไปนะคะมีคลิปช็อตอยู่นะคะทุกท่านแล้วก็ คิดในใจแต่สวดมนต์ชอบสวดมนต์ให้เขาฟังอย่างเมื่อต้นต้นเลยค่ะสวดมนต์ให้เขาฟังเขาฟังเงียบเลยค่ะ อาจจะคุยกับเขาเขาก็เงียบเลยก็คิดในใจอยู่นะว่าเดี๋ยวจะไปดูเขาว่าเอ๊ะหรือเขาป่วยเขาจะตายหรือเปล่าว่าจะไปดูตรงจุดสุดท้ายที่ ขึ้นต้นไม้มาเอที่รดน้ำต้นไม้มานะคะทุกท่านนี่เมื่อกี้เขามานี่ค่ะ เขามานี่แหละค่ะไล่มานี่เลย มาอยู่ ใต้รถหมาเห่านี่ค่ะมาตรงนี้ค่ะ น้องน้องหมาที่บ้านเขาก็เลยเห่าเนาะ มาก็นี่ค่ะมาใต้รถเลยเนาะ ขอปิดทะเบียนก่อนเนาะทะเบียนบอกได้ นี่ค่ะเลขทะเบียนเด้อเขามานี่นะเลขทะเบียนนะคะ <laughs> ให้เห็นแค่นี้เนาะนี่ค่ะเลขทะเบียนนะคะทุกท่าน น้องเข้ามานี่เลยค่ะ ก็เลยไล่หมาให้ ตอนแรกก็บอกเขาตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า ไม่มีที่อยู่ก็ให้มาอยู่กับศาลนะคะเนี่ยค่ะศาลพระภูมิอยู่นี่เนาะ เขาไปแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะทุกท่านลงน้ำไปแล้วตรงนั้นคลองน้ำนะคะ เห็นไม่ชัดเหมือนกันค่ะ เอาไม้เซลฟี่เข้าไปนะคะ ก็ ขอจบไลฟ์ก่อนนะคะบางทีจะไปคลิปตอนที่ตัดต่อถ่ายที่ถ่ายไว้เมื่อตอนกลางวันนะคะ ทุกท่านเนาะตามติดตามชมนะคะ จับฉ่ายไปเรื่อย Channel ค่ะ ขอบคุณ ทั้งสองท่าน โอ้ ทั้งสองล้านท่านนะคะ ที่เข้ามาชมวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ